หามือหลังวันพระแล้วก็บ่ฝันมาฝันเมื่อคืนผมก็เลยว่าเอ้ยปู่เราไปสายเราไปจำศีลหัวตะมาบ่มาฮอดมาสวนไปเลยเด้
ครับ
ไปฮอดเห็นเพิ่นเขียนตรงซื้อสีแดงตั้งไว้หน้าพระบ่เฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดเกินนี่แล้วว่าเอาซ้ำนี่อย่าเฮ็ดเกินนี่
ครับ
เขียนเป็นตัวเลขตั้งไว้เลยตั้งแล้วครับ
ครับผมเซียนขาสวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมิโชคครับ
กลับมาจากไปเที่ยวยังครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวตี
มาแล้วก็มานอนเล่นอยู่บ้านนะครับกำลังนั่งเล่นชมบรรยากาศว่าฝนสิตกวัน
อ๋อขึ้นบ่ครับทั้งนั้น
ขึ้นขึ้นครับขึ้น
ทั้งนี้ก็ตกตั้งแต่มือตกตั้งแต่มือ
มันจะตกอีก ตกสองสามมื้อครับแม่นแม่นที่ความความกันละมั้งเมื่อวานนี่แหละครับ
เมื่อวานตอนเช้าเช้า ครับ แต่ว่าบ่ตกแห้งหรอกครับ
ครับแต่มื้อนี้แดดแต่ขึ้นมันบดบดหน่อยละครับ
คืบนิดๆเอาอัน
ฝันฝันฝันดีเลยมาขึ้น
ฝันแล้วมันบ่ครับเมื่อคืนนี้เนาะ
ครับฝันฝันต้องมาขึ้นแต่ว่าแปลกเด้ปกติผมมีฝันตรงหมดเลยบัดนี้มันหามือหลังวันพระแล้วก็บ่ฝันมาฝันมาขึ้น
คืนวันที่ห้าจังค่อยฝัน
แม่นเมื่อคืนนี่ดิคืนวันที่หกมื้อนี่ดิ
อืม อ๋อเมื่อคืนนี่มื้อนี้วันที่หกฝันเมื่อคืนเนาะ
ฝัน สดๆร้อนๆนี่ดิ
ครับหมายความสิแจ้งตัวสั่น
ครับผมก็เลยว่าเอ้ยปู่เราไปสายเราไปจำศีลหัวตะมาบ่มาฮอดมาสวนไปเลยเด้
<laughs> ครับ
บ่ได้มาบอกเลยเด้
เอา
มาฮอดมาสวนไปเลยฟังความฝันบ่
ฟังนะครับ
ให้เอฟ ซี ฟังความฝันกันบ่ตีเดียวกับตีแต่ว่าผมสิบอกเป็นตัวเลขเลย
ครับผม ครับผม
เรามาปั๊บเราสวนผมไปวัดเลยวัดว่าเป็นจัดงานบุญกฐินให้ผมนี่พาผมไปไปจองกฐินอ่าไปฮอดวัดปั๊บนี่เด้อพอสิพามาจองกฐินเพิ่นว่า
ครับ
ไปฮอดเห็นเพิ่นพระพระพระคนแท้เนี่ยนั่งอยู่หาองค์เลี้ยงกันไว้แล้วเขียนกองกฐินไว้สองกองกองละสองร้อยห้าสิบกับกองละสองร้อยห้าสิบเอ็ดตั้งตรงซื้อสีแดงตั้งไว้หน้าพระหาองค์นั่งไว้เราซี่บอกผมมาเซี่ยวกองไหนกองกฐินเนี่ยเป็นจองให้ทางวัดเพิ่นแน่
อืม ครับ
ผมผมก็เลยว่าอาจารย์ผมก็เป็นเจ้าภาพให้ทั้งสองกองเลยปู่ผมก็เลยเอามาสองกองรับมาสองกองกองแรกสองร้อยห้าสิบบาท
ครับ
กองสองสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทบ่เฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดเกินนี่แล้วว่า
บ่ต้องเฮ็ดเกินนี้
เอาซ้ำนี่บ่เอาซ้ำนี่อย่าเฮ็ดเกินนี่
ครับ
คันเกินสองร้อยห้าสิบก็คือกองละสองร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วว่า
ครับ
เขียนเป็นตัวเลขตั้งไว้เลยตั้งไว้ทั้งหน้าพาน
สีแดงพร้อมบ่ครับ
ผมก็เลยไปอันใดก็ครับ
ตัวหนังสือสีแดงพร้อม
สีแดงครับสีแดงตั้งไว้ตั้งไว้หน้าพระนี่ครับตั้งไว้หน้าพระในวัด
ครับ
วัดพระทะลุที่พระคนแท้นี่แหละ
ครับ
ที่เพิ่นเป็นเจ้าวาดที่มันแหละเขียนสองร้อยห้าสิบตั้งไว้อันนึงแล้วก็เขียนสองร้อยห้าสิบเอ็ดตั้งไว้อีกข้างๆกันมา
ครับ
ว่าเป็นกองกฐินว่ากันว่าปู่นี่แหละพาผมไปจอง
ครับ ครับ
ผมก็เลยว่า ผมบ่จองอันเดียวดอกผมจองทั้งคู่นี่แหละผมสิเป็นเจ้าภาพให้ทั้งคู่นี่แหละ แล้วว่าขันมาทอดก็จะเกินนี้เนี่ยราคาของกฐินที่เขาจองระหว่างที่
ครับ
ผมก็เลยตกใจผมก็เลยเสด็จขึ้นมาผมก็เลยว่า มาวันนี้เรามาแปลกว่ะ เราพาไปจองกฐินว่ามันที่เข่าอยู่เพราะเด็กอยู่แต่เห็นแดงจึ้งครึ่งอยู่เนี่ย
ครับ
ยื่นมองกันเพิ่นเขียนเลขไว้เป็นกองกฐินเนาะผมก็ว่าโอ้
ครับ
สองร้อยห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบเอ็ดนี่ ให้ทอดว่าเกินนี่ไหม
ครับ
เออผมผมคิดใส่ตัวเลขเลยผม ผมก็เลยว่าเอ้ปูเราพาไปเบิ่งเลขนี่เป็นไปจองกฐินก็เป็นตัวเลขแล้วผมว่า
อืม ครับ
ผมก็เลยว่า งวดนี้น่ะปู่เราบ่เขียนเลขให้แต่ว่าเราพาไปจอง กฐินฟังเด้อบาดนี้ว่ามันเป็น กองละสองร้อยห้าสิบกับกองละสองร้อยห้าสิบเอ็ดนี่แหละคือตัวเลขเลยผมว่า
ครับ
ผมก็เลยว่าโอ้ให้เขานะแม่งวดนี้วะออกพรรษาสิเป็นเจ้าภาพแน่เห็นไหม
ครับ
<laughs>
แต่ว่าปู่เพิ่นก็บอกว่า
แต่ผมเห็นประท่านได้ดอก
ครับ
จองกฐินผมไปทอด เป็นลูกแก่เพิ่นคือเป็นเจ้าภาพก็ได้อายุบ่ทันถึง
ครับ
ผมห้าสิบกว่านึงเขาต้องหกสิบขึ้นซุปเป็นเจ้าภาพแง่กฐิน
อืม เอ้า
ผมเคยไปจองแล้วเพิ่นบ่ให้ เคยไปจองเป็นเจ้าภาพหลายเที่ยแล้วเพิ่นบ่ให้
อ๋อ ต้องเอาอายุนำบ่ครับนี่
แม่นแม่นแถวนี้แถวบ้านผมเอาอายุคัน
ครับ
คันบ่ถึงหกสิบเพิ่นบ่ให้เด้
ครับ
เป็นอย่างมันตายก่อนตายก่อนไว้นะ
อ๋อ
คันเฮ็ดกฐินแล้ว คันผู้บารมีบ่ถึงนี่มันสิตายก่อนไว้เด้
ครับ
ต้องหกสิบขึ้นเด้
ครับ
ผมพี่กายพี่ก้อนผมก็ไปจองผมก็บ่ได้เป็นเจ้าภาพเป็นเพียงนี้แต่เป็นลูกแอ้เขา
ครับ
ผมก็หกสิบพุ่นแล้วเดี๋ยวนี้ห้าสิบสองนึงเนาะ
โอ้ ยังอีกแปดปีพู้นตั่วนี่ครับ
แม่น
ค่อยสิเป็นเจ้าภาพได้
แปดปีขึ้น โอ้ยขันอยู่ได้ฮอดปานนั้นสิเป็นสุปีเลยต่อไป
<laughs>
เป็นสุบัติเลยเหรอผม
แต่ปู่เพิ่นก็บอกว่าให้เลือกเอาเนาะครับเนาะ
ขนาดเรียกเอาแต่ว่าความหมายผมก็ว่าผมไม่อยากเรียกผมอยากเป็นเจ้าภาพเลยนะ
ครับ
สองกองนี่แหละผมผมเมาให้เลยผมว่า
ครับ
แต่ว่ามารวมกันแล้วมันเป็นห้าร้อยเด้แม่นบอลนะจด ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเด้คิดเบิ่งให้ดีเด้อคันเอารวมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อครับ อ่า สองร้อยห้าสิบ กับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด นี่เป็น ห้าร้อยหนึ่ง ครับ
นั่นแหละห้าร้อยหนึ่งแหละ
ครับ
นั่นแหละคันเอารวมกันนะ
ครับ
อันนี้ ผมก็คิดว่า สองร้อยห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบเอ็ดนี่คันเอามารวมกัน เป็นศูนย์หนึ่งห้าทันทีมันบ่
แม่นครับ
ห้าศูนย์หนึ่งเออนั่นแหละ
ห้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้า
แล้วมันก็มันมันก็อยู่ในกองกฐินที่เก่าไหมผมก็เลยบ่ตีเป็นตัวเลขนะมันก็อยู่ที่กองกฐินที่เก่าไง
อ้อ แม่นครับ ทั้งศูนย์ห้าทั้งหนึ่งห้าอยู่ในหั้นเบิด
เออมันก็อยู่ในหันเลย เพราะว่า ผมก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นตัวเลขตัวอย่างสุเทียเรามาแล้วไปเขียนใส่ฟ้าบ้านเดี๋ยวไปเขียนใส่นั่นใส่นี่นั่นว่าล่ะ
ครับ
อันนี้เราบ่ได้ให้เลขเราพาไปเป็นจองเจ้าภาพกฐินเลยให้มันเราสิให้โศกไงสันนิษฐาน
ครับ อืม บ่แน่เดะครับ
สุเทียเรามาจังหวะนั้นเรามาเขียนใส่ฝาบ้านผมแม่นบ่มันก็ออกบ้านเลขที่เด้แม่นบ่
ครับ ครับ
เขียนใส่กระดานมันก็ออกอยู่กระดานเด้
ครับ
งวดนี้เรามาพาไปจองกฐินเราบ่ได้เขียนตัวเลขให้เราว่าไปสิพาไปเฮ็ดบุญไปจองบุญจองทานไปผมก็ไปน้ำในฝันไปฮอดก็เห็นพระนั่งอยู่หาลูกก็เพิ่นก็เขียนป้ายกฐินไว้กองละสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเท่านั้นล่ะ
ครับ
ผมก็เลยว่าให้มันเรามาบอกโศกไงบ่วะ
ครับ
ให้เขาในเด้อวันนี้สามตัวแตกมันเด้อว่าฟูกินไม่ใจหรอกตื่นกันมาก็มาจุดๆบอกเราอยู่
ครับ
จำได้ที่ดอกวันนี้สำหรับ
แต่ว่าเซียนขาครับ
ไก
บาดนี้ถ้าเอาสองกองนั้นรวมกันมันจะเป็นห้าศูนย์หนึ่งเนาะ
ครับ
ถ้าศูนย์หนึ่งนี่มันจะไปเข้ากับเลขธูปเดะครับ เลขธูปศูนย์หนึ่งหนึ่ง
แม่นครับแต่ว่ามันก็มีในกองกฐินเนี่ยนะโชค
ครับ
มีหามีหนึ่งที่เก่าดิมีศูนย์ที่เก่าดิ
ครับ
แม่นบ่เจ้าว่าคิดไปคิดมามันมันอยู่ในกองกฐินแหละผมว่า
ครับ
เออมาร่วมกันได้ห้าร้อยหนึ่งกองกฐินก็สองร้อยห้าสิบเอ็ดมันก็มีหาหนึ่งหาศูนย์อยู่ดิแม่นบ่เจ้าว่า
ครับ แต่ว่า
นี่แหละผม
บาดนี้ครับ เอ๊ะ โทรศัพท์ไผน้อ โทรศัพท์ผมบ่ฮึ
แม่นแม่นแม่น
อาจารย์ไข่โทรมา
โทรศัพท์เจ้าแหละ
อาจารย์ไข่โทรมา
อืม
อาจารย์ไข่โทรโดน เอ่อ โทร ถ้ากลางวันนี่โทรถูกตอนอัดคลิปตลอด <laughs> โทร
เห็นเห็นว่าบางหนึ่งผมมาให้ไม่เลยอาจารย์ใครเขาหรือว่าผมมาเขาอีหลีของเราเขาอีหลีบางหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าเลขถูกบุงวัดบางหนึ่งผมว่ามันมันบางงามผมเลยไปส่งให้ตอนเช้าผมจุดนะ
ครับ
เจ็ดศูนย์สอง
อืม มันบ่งามติ
โอ้เขาจนได้เนาะฮะเลข
<chuckles>
ครับแต่วันนี้ผมผมจุดแต่วันวันพาใหญ่เมื่อกี้จุดได้ศูนย์หนึ่งหนึ่งคือบอกกันนะ
ครับ บัดนี้
เล้งเล้งเล้งเลขอันนี้แหละครับเล้งกองกฐินนี่แหละผมว่าคืออยู่เพราะเราเราพับ
ครับ มันคือบ่มาทางเดียวกันน้อบาดนี้ครับ
อะไรครับ
บ่มาทางเดียวกันกับเลขสูตรลุงทางเหนือแหม
ของลุงทั้งเหนือมันมันไปหลักเจ็ดหลักแปดได้ครับข้างล่างก็เจ็ดแปดยังครับ
แม่นครับ เลาหลัก มีหลักเจ็ดครับ
ครับ
อืม
มันกับว่าแน่ผมก็บอกว่าข้าของผมบ่เขาของเราเขา
ครับ
ถ้าว่าเราบ่เขาของผมงวดนี่ผมบอกเลย
ครับ
วันเมื่อกี้ผมก็บอกสิแหละ <laughs> วันเมื่อกี้นี่คนเขียนให้ศูนย์เก้าจะของไปเขียนศูนย์หกเรา
<chuckles> ครับ
แต่แต่หาซื้อศูนย์เก้าผู้เดียว
อือฮึ
ตายตายตายเอฟซีโทรไล่มาดาว
โอ้ แต่ว่าเลขปู่น่าสนใจอยู่ครับ สองห้าศูนย์ สองห้าหนึ่ง นี่
ครับมันเป็นกองกฐิน
ครับ
ผมก็แปลกๆอยู่เพราะว่าสุเทียเรามาแล้วเป็นตัวเลขงวดนี้เราพาไปจองบุญไง
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยสิเป็นบุญนี่หลี มันก็บ่แน่ดอกว่าหากแต่เรามาบอกเลขแต่เราให้เรียกเราเด้
ครับ
แต่ผมนั่นแห่งบ่เรียกผมว่าผมเป็นเจ้าภาพให้เลยทั้งสองกองนี่ล่ะผมสิเป็นเจ้าภาพเพิ่นก็อนุโมทนาผมได้บัด
ครับ
พระหาองค์เพิ่นก็ว่ายกมือสาธุเด้อสาธุเด้อที่เจ้ามันเป็นกองกฐินให้เพิ่นว่าใช่ไหม
ครับ
ในฝันนะ ผมก็ถือว่าผมฝันดีอยู่แบบนี้บ่เคยฝันแบบนี้เพีย
บ้าสิบ่มาอยู่บ่ เพราะว่าเลขปู่งวดวันหนึ่งนี่หลุดไปเนาะหลุดไปแต่เก่าเพิ่นหลุดงวดหนึ่งปุ๊บมาเพิ่นสิกลับมาเข้าคือเก่าเดะครับแต่เก่าเลขปู่
ครับนี่แหละระระวังให้ดีคันเราหลุดแล้วระวังให้ดีผมมาระวังให้ดีเลยเด็กเรา
ครับ
คันหลุดปั๊บวันนี้ติดของเราก็ได้ เพราะว่าวันพระไงเมื่อกี้ผมไปขอเลยเด้นะโชค วันมาฆะบางหนึ่งกัน วันวิสาขานั่นแหละผมไปขอแล้วล่ะผมย่างไปศาลน่ะบอกแล้วล่ะ
ครับ
ปู่เอ้ยเลขบ่เข้าเด้อ
เลข
เอฟ ซี เป็นเสียเงินเสียทองเด้อสน
<laughs> ขอปู่จุดธูป
ผมก็เป็นทุกข์ใจเด้สน
ครับ ขอขอปู่จุดธูปก็ออกมาศูนย์หนึ่งหนึ่งพร้อมบาดนี้เนาะจุดวันวิ
ครับแม่น
อ่าวันวิสาขบูชาเนาะ
แม่นครับ แม่นครับจุดเตะศูนย์หนึ่งหนึ่งขอแล้วนั่น
ครับ
คือว่าก้อนที่ก้อนที่จุดธูปขอแล้วเราบ่มาเข้าฝัน
ครับ
หัวตะมาเมื่อคืนนี่มาสองคนที่เก่าวันน่ะมาจูงแขนไปวัดเลย
อืม ครับ
จูงแขนผมไปไปสิพาไป เอาบุญสิพาไปเฮ็ดบุญเพิ่นว่าไปฮอดบอกผมนั่น เห็นบ่อนเพิ่นเขียนไว้หั่น
ครับ
สองกองหั่นเรียกเอา ผมเรียกว่ากองหยังล่ะ กองกฐินให้เรียกเอานั่นน่ะเขียนตรงซื้อสีแดงผมดิตั้งไว้ข้างหน้าพระนั่น
ครับ ครับ
ผมก็เลยว่าเฮ้ยให้มัน ให้มันเพิ่นบอกเลขก็บ่จักแต่เพิ่นบ่ได้เขียนติดกันเพิ่นเขียนไว้ใส่กองไว้ตั้งไว้ข้างหน้าองค์นึงแล้วก็ใส่องค์นึงสินะ
ครับ
ห่างๆกันศอกนึง
ครับ
แค่แค่เพิ่นชี้ใส่นั่นคือชี้ใส่กองสองร้อยห้าสิบเด้
ที่เพิ่นชี้ใส่นั่นบ่ครับ
ครับเพิ่นชี้ใส่ให้ผมเอาตัวนั้นแต่ว่าผมว่าเอาเมิดรวดผมว่า
ครับ
ผมเป็นเจ้าภาพให้เมิดเลย
อ๋อ เพิ่นชี้ไปที่สองกล่องสองร้อยห้าสิบเนาะ
แต่ ครับเพิ่นชี้ใส่กองสองร้อยห้าสิบเพิ่นว่าเอากองเนี่ยเพิ่นว่า
ครับ
วันนี้ผมเลยว่าอุ้ยมันพอกระเทินปูได้เห็นเราก็เฮ็ดผู้เดียวไปโลด
ครับ
กองสองร้อยห้าสิบเอ็ดผมก็สิเป็นเจ้าภาพให้แล้วก็เลยว่าเอาท่านก็ ไปจองผู้เดียวไปเลยเพราะว่าผมก็เลย
ครับ
เสด็จพอดีเลยนะตื่นพอดี
อ้าว จั่งใดก็บ่หลายดอก
ครับว่าหลายมันมันรวมกันแล้วมันก็ได้
<laughs> ครับ
อยู่ในนั่นเลย
จั่งใดก็
คันเอามารวมกันผมว่านะโชค
ลอง ครับ ลองฟังเบิ่งแล้วแต่ เอฟ ซี ผู้เพิ่นมักเนาะ
ครับก็ลองลองเบิ่ง
ครับ
มันเป็นความฝันบางครั้งมันอาจจะเป็นจริงวันนี้แหละผมว่า
<laughs>
<laughs>
คืออยู่ครับ เพราะว่าผมก็มักเลขหลักติดหนึ่งพร้อมงวดนี้ก็ได้
เออ
แต่ว่าจักสิเป็นจั่งใด
ข่อยก็หัวตะฝันข่อยก็ว่าข่อยฝันดีอยู่ดอก
ครับ
วันนี้ก็ดี คันคันว่าฝันข่อยก็บอกว่าเป็นคือจังมื้อนั้นแหละเจ้าโทรมาก็บอกบ่ทันฝันเด้อบอกว่าเป็น
ครับ ครับ
คันบ่ทันฝัน อันนี้ฝันแล้วฝันแบบเป็นตูเป็นตานี่แหละแต่มันสิคือบ่คือ
ครับ
ตัวเลขก็ดีแต่ว่าของเราบ่เข้าเด้อถ้าระวังให้ดีเด้องวดนี้ข่อยสิบอกให้
ครับ
มีเปอร์เซ็นต์อยู่ดอกข่อยคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์อยู่หมด มันคือสิบ่ดังดอกไอ้เลขตัวนี้เนาะ
บ่น่าดังหรอกครับ
อืม
ครับจังแต่ว่าจังไดก็อย่าลืมตัดเอาเนาะ
ครับครับแมนแมนอย่าลืมสับเปลี่ยนน้ำแล้วก็
ตัดเอา ต้องตัด
ไอ้ที่ของของลุงน่ะก็พิจารณาให้ดีเด้อของเราก็เข้ามาตลอดเด้อนั่นก็ได้
ครับ ครับ
อืม
ก็บ่แน่แล้ว
ก็ฝากไว้สักนี้แล้ว
ครับ มันมีทั้งบนทั้งล่างครับบ่แน่ดอกครับ
แมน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 แต่ว่าเลขล่างข่อยบ่ได้ได้งวดนี่ แจ็คเสียวตัวใดเลขล่างเพิ่นบ่บอกไหม
เลขล่างกระจับน้ำลุ่มทางเหนือนี่แล้วครับ แปดเจ็ดแปดเก้าหกสี่นี่แล้ว
เออข่อยก็ซื้อน้ำเพิ่นนั่นแหละ มันละผมก็ซื้อเลขล่างน้ำเล่าน่ะ
ครับ
แต่ว่าของผมนี่มีแต่สามตัว
ครับ
แต่ว่าบ่มีสองตัว ก็มีประมาณนี้แหละบอก เอฟ ซี เบิ่งเบิ่ง
ครับเอา
ลองลองเบิ่ง
จังไดก็ให้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเส้นขาเนาะ
ชนะเบิ่ง ครับครับให้เป็นแนวทางพิจารณาเบิ่ง
สอบกระจัดขัดกระพานครับผม
ครับเท่านั้นแหละครับแมนแมนครับ
ครับ เอาจังไดก็ขอบคุณเส้นขาหลายๆครับผม
ครับผมครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
ครับครับ